สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นของเชอร์รี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เชอร์รี่ออกดอกละ เดี๋ยวสิถ่ายดอกเชอร์รี่ให้เบิ่งจ้า มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิงามส่ำใด ส่วนมากเวลาถ่ายวิดีโอกะบ่ค่อยอยากเว้าปานใด เป็นคนที่เว้าบ่ค่อยเก่ง ให้เบิ่งต้นเชอร์รี่สวยๆ อยู่ข้างทางเด้อจ้ะ สองต้นเลย ต้นบักใหญ่ เวลาออกหน่วยนี่ก็ดกขนาดอยู่นี่ เป็นข้างทางจ้ะ ผู้ใดอยากกินก็มาเก็บเอา เพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ อากาศแจ่มใสจ้ะมื้อนี้ โอเคเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ละจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ ดอกเชอร์รี่งามบ่ สำหรับไผที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ ไปละจ้า คลิปนี้ บ๊ายบาย สินพัดบาลัดธงไวๆ